ลักษณะลายมือแบบไหนที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ คำว่าเดินทางไปต่างประเทศในที่นี้พี่หมอหมายถึงไปทำงานแล้วก็ไปอยู่อาศัย บางคนซื้อบ้านซื้อที่ดินที่ต่างประเทศนะ โอเคค่ะ ให้สังเกตเส้นนี้นะ ค่ะ ในลายมือจะมีเส้นนี้เกิดขึ้น ทีนี้ถามว่าดูยังไง อันนี้พี่หมอจะเรียกว่าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะคะ เนินจันทร์ก็จะคือวงกลมสีเหลืองนะ ด้านที่เรียกเนินจันทร์เนี่ย เราจะเรียกว่าต้นเส้นวาสนา กำเนิดจากจันทร์นะ อืม ขออภัยในความลายมืออาจจะไม่ค่อยโอเค ส่วนปลายเส้นนะ ปลายเส้นต้องไปที่นิ้วกลาง เส้นวาสนานะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ เส้นอะตรงปลายอะเขาจะขึ้นมาที่ด้านบนก็คือนิ้วกลางเท่านั้น เราถึงจะเรียกว่าเส้นวาสนานะคะ เนี่ยให้ดูปลาย ทีนี้ต้นเส้นอะจะมาจากตรงไหนก็ได้ แต่คุณสมบัติของต้นเส้นนะคะ มันจะทำให้อิทธิพลของเส้นวาสนาส่งผลต่อชีวิตของคุณแตกต่างกันไป อย่างในกรณีตัวอย่างเนี้ย ต้นเส้นวาสนากำเนิดจากเนินจันทร์นะคะ ซึ่งเนินจันทร์จะเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การต่างประเทศ การท่องเที่ยว ไอ ที เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นวาสนาขึ้นมาจากตำแหน่งเนินจันทร์ที่หมอ หมอจะเรียกเนินจันทร์ก็คือในวงกลมสีเหลืองนะคะ เอ่อ ทำให้ดวงชะตาของเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่แบบไปสร้างงาน ไปทำงาน ซื้อบ้านซื้อที่ดิน เรียกได้ว่าสามารถที่จะไปอยู่และเป็นพลเมืองที่ต่างประเทศได้เลย นี่คือดวงคุณสมบัติของเส้นนี้ทำให้เจ้าชะตาสามารถไปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะ ทีนี้ในบางกรณีอ่ะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า เออ ถ้าเราไม่ได้อยากไปอยู่เมืองนอก แล้วเรามีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์แบบเนี้ย เราสามารถใช้คุณสมบัติดีๆของเส้นเนี้ยให้เราอยู่เมืองไทยได้อย่างไร โอเคค่ะ เส้นนี้นะคะจะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเดินทาง ไอ ที เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครที่มีเส้นวาสนาขึ้นจากจันทร์เนี่ย ยิ่งคุณเดินทางบ่อยๆ ยิ่งคุณท่องเที่ยวบ่อยๆ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนะ อย่างเช่นนำเข้าส่งออกบริษัทต่างชาตินะ หรือบริษัทที่เกี่ยวกับพวก ไอ ที เทคโนโลยี ออนไลน์ พวกเนี้ยคุณมีสิทธิ์ที่จะรวย มีสิทธิ์ที่จะเติบโต มีสิทธิ์ที่จะก้าวหน้า ก้าวหน้าไปถึงขนาดว่าจากที่ไม่มีบ้านมีบ้าน อ่ะ หรือบางคนสามารถสร้างธุรกิจกับเส้นนี้ได้ อย่าลืมนะคะว่าเส้นจันทร์ อ่ะ ต้น ต้นเส้นขึ้นจากจันทร์เนี่ย จะเกี่ยวกับการต่างประเทศ การเดินทาง การท่องเที่ยว การโรงแรม การใช้ภาษานะคะ งานที่เกี่ยวกับ ครีเอทีฟ ไอเดีย จินตนาการ งานที่เกี่ยวกับ ไอ ที เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ หรือพวกที่เกี่ยวกับทันสมัยนำกระแส นะคะ พวกนี้จะเด่นในดวงชะตาของคุณ ประกอบกับนะคะ ที่หมอเห็นในในมือของท่านนี้นะ จะมีสี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมอีกนะ อันนี้หมออาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะ ถ้าคุณมีสี่เหลี่ยมตรงเนินพฤหัสนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเนินพฤหัส อ่ะ หมอจะเรียกว่าเนินพฤหัสนะคะ เนินพฤหัสมีสี่เหลี่ยม บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้านนะคะ เป็นคนที่เก่งในสายวิชาชีพเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้าน แล้วก็จะเก่งในเรื่องการอธิบาย ดังนั้นนะ คนที่มีสี่เหลี่ยมตรงเนินพฤหัสบวกกับเส้นวาสนาขึ้นจากจันทร์เนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นครูบาอาจารย์สอนทางด้านภาษา สอนทางด้าน ไอ ที เทคโนโลยีนะคะ สอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆจากต่างประเทศได้เลยนะคะ อันนี้คือคุณเอาไปสามารถเอาไปทำเป็นวิชาชีพด้านอื่นๆได้ ซึ่งถ้าคุณทำให้ตรงดวงอ่ะ เนี่ยแหละที่บอกว่า เอ่อ ความลับของลายมือก็คือถ้าคุณรู้ว่าดวงชะตาคุณทำอะไรแล้วรวย คุณจะไม่เสียเวลาไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ ในขณะเดียวกันเคยได้ยินคำนี้ไหม หมอดูดูดวงให้คนอื่นรวยได้ ทำไมดูให้ตัวเองรวยไม่ได้ จะบอกว่าในมือแต่ละคนเขาไม่ได้ให้เส้นคุณสมบัติเส้นรวยเส้นโชคเส้นดีเส้นวาสนามาเหมือนกัน อ้อ ก่อนอื่นคำว่าเส้นวาสนาไม่ได้แปลว่ารวยนะ เส้นที่รวยคือเส้นนี้ ขออนุญาตเดี๋ยวหมอจะทำให้ดู เส้นที่รวยคือเส้นที่ไปที่นิ้วนาง นิ้วนางคือเส้นอาทิตย์ค่ะ คือเส้นการเงิน คือเส้นความรัก เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีเส้นวาสนาคือรวยหมอ หมอมองว่าเส้นวาสนาทำให้คุณเหนื่อยมากกว่า เพราะเส้นวาสนาคือการลงมือทำ แต่เส้นที่ทำให้คุณโชคดีแล้วรวยจะเป็นเส้นอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากลายมือ ซึ่งวันนี้หมอจะขอโฟกัสแค่ว่าเส้นวาสนาจากจันทร์คือเส้นสีแดง จะมีโอกาสให้คุณได้ไปเดินทางไปยังต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศสร้างบ้านสร้างงาน สร้างฐานะอยู่ที่เมืองนอก แต่ถ้าใครอยู่เมืองไทย คุณก็รวยได้จากการเดินทางบ่อยๆ การท่องเที่ยว การทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนำเข้าส่งออก ไอ ที เทคโนโลยี หรือถ้าสายข้าราชการก็แนะนำเป็นครูบาอาจารย์เกี่ยวกับสอนภาษาหรือสอน ไอ ที สอนเทคโนโลยี สอนคอมพิวเตอร์ อะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบหัวข้อดูดวงด้วยลายมือ เพื่อบอกชะตาชีวิตในการรวย ก็ฝากกดแชร์กด repost คอมเมนต์ไว้ให้พี่หมอด้วยนะ พี่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำหัวข้อต่อๆไป ขอบคุณค่ะ